ท่าน สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็นำท่านผู้ชมเข้าสู่ สะพานข้ามทางรถไฟที่หมู่บ้าน ดอนม่วงนะครับบ้านดอนม่วงอยู่ตำบล มะค่าอำเภอโนนสูงนครราชสีมานะครับ ก็เป็นทางขึ้นสองเลนนะครับ นี่เลนซ้ายแล้วก็ไป เลนกลับก็มาจากขวามือครับ เราก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ เป็นทาง เอ่อเขาแบ่งครึ่งนะครับก็อยากเลนใครเลนมันก็จะมีช่องซ้ายมือจะมีโมไซค์ นะครับมีโมไซค์ต้นไม้ก็ละละนะครับ อ่ากลางคืนก็น่าจะมีไฟ ไฟส่องสว่างนะครับ ก็มีรถสวนขึ้นไม่เกิน สามสิบ นะครับ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็ช้าๆนะครับ ช้าๆนะครับยา
อีเพื่อนกับกู
บ้านดอนม่วงรู้จักดอนม่วงนะครับ ข้ามไปก็อีกนิดนึงก็จะถึงเป็นสถานีตัวแปบซึ่ง ก็ให้ทางข้ามตรงนี้นะครับ สะพานใหญ่นะครับ เหมือนเหมือนสูงเลยนะครับ ที่มองไปข้างหน้าคือบ้านมะค่า ซ้ายมือสองซ้ายขวามือเนี่ยเป็นบ้านดอนม่วงนะครับ ข้างเราข้างหลังเราเป็นบ้านตัวแปบแล้วก็เป็นบ้านคนสงครามไปดูนะครับ อันนี้ขวางในทางขวามือทางรถไฟ มองเห็นไหมครับ ครับทางรถไฟอยู่นี่นี่เองนี่ครับเป็นรั้วกั้นนะครับ เราจะเข้าบ้านดอนม่วงเราไปวันนี้ไปพจลก เข้าดอนม่วงเข้าตัวแปบแล้วพจลกนะครับวันนี้ก็ รีวิวสะพานให้ดูนะครับขอบคุณครับ